สวัสดีค่ะ อาจารย์จิรภานะคะ หรืออาจารย์ออม หลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นะคะ อยากจะมาให้ข้อมูลพวกเราเกี่ยวกับแผนการเรียนหรือแผนการศึกษาสำหรับการที่จะเรียนหลักสูตรการจัดการการโรงแรมของเรา ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ต้องเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยกิตที่ หนูหนู HTM ทุกคนจะได้เรียนนะคะ มีทั้งสิ้นจำนวนคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วยกิตนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม หมวดวิชาด้วยกันนะคะ หมวดวิชาแรกเขาเรียกว่าหมวดวิชาศึกษาทั่วไป นะคะ จากนั้นนะคะ หมวดที่สอง นะคะ ก็จะเป็นหมวดวิชาเฉพาะ นะคะ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งคือหมวดวิชาเลือกเสรี นะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะ มันคืออะไรแต่ละหมวดมันคืออะไร เราค่อยๆไปพร้อมกันนะคะ มาดูหมวดแรกเลย หมวดศึกษาทั่วไปก็จะเป็นวิชาเบสิกพื้นฐานเลยที่ปีหนึ่งนะคะ จะได้เรียนนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มภาษา กลุ่มวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะคะ กลุ่มมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์นะคะ แล้วก็กลุ่มวิชาเลือกนะคะ ต่อไปหมวดที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มในหมวดพื้นฐานวิชาชีพนะคะ ก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นอีกสามกลุ่มย่อยนะคะ ก็คือกลุ่มพื้นฐานวิชาชีพหรือวิชาแกนนะคะ กลุ่มชีพบังคับในหลักสูตรการโรงแรมของเรานะคะ แล้วก็กลุ่มชีพเลือกใน การโรงแรมแล้วก็หมวดภาษาต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือให้เลือกเรียนตามเสรีเลยนะคะเลือกเสรีไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดหน่วยกิตนะคะตอนนี้น้องๆหนูๆลูกๆนะคะอาจจะยังงงๆสับสนมันคืออะไรนะคะเพราะว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นหูคุ้นตากันแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาค่อยๆทำความคุ้นเคยเคยชินนะคะเอาเป็นว่าก็คือว่าปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยเราจะต้องถ้าอยากจะจบการศึกษาอยากจะรับปริญญาเนี่ยเราก็ต้องเรียนทั้งหมดนี้เลยเป็นมินิมัมหรือขั้นต้นเบื้องต้นขั้นต่ำ นะคะ มาดูเทอมหน้าก่อนนะคะปีหนึ่งเทอมสองเราต้องเรียนอะไรบ้างนะคะก็เป็นโชคดีของพวกเรานะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทางมหาวิทยาลัยนะคะเทอมหน้านี้พวกเราไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะคะเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยจะลงทะเบียนให้ นะคะ แล้วก็ มาดูกันบ้างมาดูกันนะคะว่าวิชาอะไรบ้างที่เทอมหน้าเราจะได้เรียนนะคะวิชาแรกเลยนะคะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร นะคะตัวต่อไปคือภาษาอังกฤษพื้นฐานหนึ่งนะคะหมวดต่อไปกลุ่มสุขภาพแล้วก็ชีวิตสิ่งแวดล้อมนะคะคือวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพกับชีวิต นะคะต่อไปหมวดพื้นฐานวิชาชีพที่เราจะเรียนตอนปีหนึ่งคือวิชา การบัญชีขั้นต้น นะคะต่อไปวิชาชีพบังคับนะคะที่บังคับให้ทุกคนเรียนเกี่ยวกับ สาขาการโรงแรมนะคะคือวิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการโรงแรมนะคะทีนี้เราจะเห็นอีกตัวหนึ่งคือเลือกเสรีเลือกเสรีตัวนี้นะคะก็คือว่าให้พวกเราเนี่ยเลือกเรียนได้เลยตามความถนัดความชอบความสะดวกความสนใจ นะคะเทอมหน้าซึ่งในเทอมหน้านี้นะคะงานทะเบียนนะคะก็จะลงทะเบียนให้ทั้งหมด ห้ารายวิชาด้วยกันนะคะยกเว้นเลือกเสรีที่เราจะมาเลือกลงเองภายหลังนะคะซึ่งในเบื้องต้นอาจารย์สืบพงษ์ของพักดีนะคะก็ได้ แนะนำนะคะรายวิชาที่น่าสนใจที่น่าเลือกเรียนที่เรียนแล้วรู้สึกมีความสุขสบายนะคะแล้วก็ได้เกรดที่แบบว่าซอฟต์ๆนะคะไม่ไม่หนัก เท่าไหร่นะคะมานำเสนอนะคะก็เข้าไป ไปดูข้อมูลนะคะในเพจ Facebook นะคะของกลุ่ม HTM ยี่สิบเอ็ด at UBU นะคะอาจารย์สุพงษ์ได้ลงรายวิชาต่างๆที่น่าสนใจเอาไว้หมดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะคะต่อไปมาดูเทอมสองค่ะ เทอมสองนะคะเราก็จะได้เรียนดังนี้นะคะหมวดศึกษาทั่วไปเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับ ให้ให้เลือกลงนะคะในกลุ่มเทคโนโลยีและก็การจัดการ นะคะ จากนั้นก็มีวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานสองนะคะ วิชาหลักการจัดการและวิชาจิตวิทยาบริการนะคะ จากนั้นนะคะให้ พวกเราลงอีกหนึ่งรายวิชานะคะ ในนี้ลงว่าเป็นวิชาชีพเลือกของกลุ่มวิชาธุรกิจโรงแรมและบริการแต่จริงๆก็คือเราจะบังคับเลือกเลยก็คือให้ลงวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะซึ่งก็อาจารย์จิรภาเป็นคนสอนนะคะเราจะได้เรียนในการปรับปรุงพัฒนาบุคลิกภาพกันนะคะเรียกว่าเรียนวิชานี้จบนะคะจะสวยจะหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ต่อไปปีสองนะคะเรียนวิชาอะไรกันบ้างนะคะก็จะมีภาษาอังกฤษสำหรับมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พฤติกรรมผู้บริโภคสำหรับธุรกิจโรงแรมนะคะการบัญชีและการเงินสำหรับธุรกิจโรงแรมจรรยาบรรณวิชาชีพและกฎหมายสำหรับการโรงแรมนะคะการดำเนินงานและการจัดการครัวนะคะนอกจากนั้นก็ให้เราเลือกลงวิชาชีพนะคะกลุ่มโรงแรมนะคะ หนึ่งตัวแล้วก็กลุ่มภาษาต่างประเทศอีกหนึ่งตัวนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าจีน แนะนำให้ลงเป็นกลุ่มภาษาอังกฤษกับกลุ่มภาษาจีนนะคะ ต่อไปนะคะ ปีสองเทอมสองนะคะเรียนอะไรกันบ้างนะคะก็เลือก ศึกษาทั่วไปกลุ่มภาษาอังกฤษเลือกนะคะจากนั้นก็มีวิชาสถิติธุรกิจและการวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะการตลาดโรงแรมและการขายการดำเนินงานและการจัดการแม่บ้านนะคะระบบ สารสนเทศเพื่อการจัดการนะคะแล้วก็ เลือกลงชีพเลือกนะกลุ่มภาษาต่างประเทศหนึ่งวิชา นะคะ ต่อไปนะคะปีสองช่วงซัมเมอร์นะคะน้องๆทุกคนจำกันได้ไหมคะในวันวันที่เราแนะนำสาขาวันที่เราสอบสัมภาษณ์นะคะเราคุยกันไว้ว่าเราจะต้องมีมีการออกฝึกงานนะคะซึ่งนี่แหละค่ะซัมเมอร์ปีสองเราจะได้เริ่มออกฝึกงานนะคะเราจะออกฝึกงานแต่เรายังไม่ลงทะเบียนในเทอมนี้นะคะเพื่อเป็นการ save ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะเราจะมาลงทะเบียนคือฝึกซัมเมอร์แต่จะลงทะเบียนจริงๆก็คือตอนปีสามเทอมหนึ่ง นะคะเห็นที่ไฮไลท์สีเหลืองนะคะต่อไปมีวิชาอื่นๆที่เรียนในปีสามเทอมหนึ่งก็จะมีการจัดการทรัพยากรมนุษย์สำหรับการโรงแรมนะคะการจัดการอาหารและเครื่องดื่มสำหรับภัตตาคารการดำเนินการจัดเลี้ยงการภาษีอากรนะคะแล้วก็วิชาชีพเลือกนะคะตัวที่สาม นะคะแล้วก็ชีพเลือกกลุ่มภาษาต่างประเทศอีกนะคะก็คือว่ากลุ่มวิชาชีพเลือกเนี่ยเราจะลงเรียนทั้งหมดห้าตัว นะคะอย่างน้อยห้าตัวแล้วก็กลุ่มภาษาอย่างน้อยอีกห้าตัว ปีสามเทอมต้นก็จะเป็นตัวที่สามแล้ว นะคะต่อไปปีสามเทอมปลายนะคะเรียนอะไรกันบ้างนะคะก็หมวดศึกษาทั่วไปเลือกเลยค่ะให้ครบนะคะตามหน้าแรกนะคะที่เป็น criteria ว่าจะต้องลงขั้นต่ำทั้งหมดกี่หน่วยกิต นะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นวิชาอื่นๆนะคะเช่นการวางแผนและพัฒนาธุรกิจโรงแรมเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการโรงแรมการดำเนินงานและการจัดการส่วนหน้านะคะวิชาเศรษฐศาสตร์ทั่วไป นะคะแล้วก็วิชาในกลุ่มภาษาต่างประเทศตัวที่สี่ นะคะ ต่อไปค่ะปีสามช่วงซัมเมอร์อย่างที่บอกกันนะคะเราจะไม่ได้นอนตีพุงอยู่บ้านเราจะต้องออกฝึกงานค่ะเป็นการฝึกงานครั้งที่สองนะคะแต่ว่าฝึกงานครั้งนี้ยังไม่ลงทะเบียนจะมาลงทะเบียนเรียนก็คือตอนปีสี่เทอมหนึ่ง นะคะตามที่ไฮไลท์เลยนะคะ ในปีสี่เทอมหนึ่งใกล้จะจบแล้วมาเก็บตกกันนะคะว่ามีวิชาอะไรบ้างนะคะก็จะมีวิชาดังนี้ระเบียบวิธีวิจัยสำหรับการโรงแรมนะคะการจัดการเชิงกลยุทธ์สำหรับการโรงแรมนะคะจากนั้นก็วิชาชีพเลือกนะคะเรียนให้ครบเลยค่ะให้ครบทั้งห้าตัวนะคะ แล้วก็ชีพเลือกกลุ่มภาษาเช่นเดียวกันนะคะลงให้ครบห้าตัวนะคะจากนั้นเลือกเสรีนะคะก็หนึ่งตัวสองตัวตามแต่ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบังคับทั้งหมดก็คือหกหน่วยกิตหรือสามตัวจะลงมากกว่านั้นก็ได้เพื่อที่จะ ช่วยดึงเกรดขึ้นไปนะคะเอาที่สะดวกที่สบายใจ นะคะต่อไปนะคะปีสี่เทอมสองเราจะจบกันแล้วนะคะเก็บหน่วยกิตทั้งหมดแล้วเหลือแค่สิ่งเดียวก็คือการฝึกงานตัวที่สามนะคะซึ่งการฝึกงานสามนะคะจะฝึกงานงานในช่วงปีสี่เทอมสอง นะคะ เมื่อ แป๊บหนึ่ง สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับปีสี่เทอมสองนะคะก็เรียกว่าเราเรียนวิชาต่างๆครบหมดแล้วเหลือเพียงวิชาเดียวนะคะก็คือวิชา การฝึกประสบการณ์วิชาชีพสามหรือการฝึกงานครั้งที่สามนั่นเองนะคะ ก็เลือกฝึกได้ตามสะดวกเลยซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็คือการฝึกงานครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเน้นให้ฝึกในแผนกแม่บ้านแล้วก็แผนกครัวซึ่งเราได้เรียนตอนปีสองนะคะแล้วก็ปี ฝึกงานครั้งที่สองนะคะเราก็สนับสนุนนะคะให้ลง ฝึกงานนะคะในแผนกอาหารและเครื่องดื่มหรือว่าแผนก ส่วนหน้านะคะส่วนการฝึกงานครั้งที่สามก็เอาที่สะดวกที่สบายใจที่ชอบที่ค้นพบตัวเองนะคะใครชอบไปทางแม่บ้านไปทางอาหารนะคะไปทางงานส่วนหน้านะคะ ก็หรือว่าบางคนอาจจะฝึกสายการบินนะคะก็เอาที่เราสนใจจริงๆเพราะว่าการฝึกงานครั้งที่สามนี้มีความสำคัญมากๆเลยเนื่องจากที่ผ่านมานะคะก็คือว่ารุ่นพี่เราหลายๆคนเลยนะคะก็คือพอฝึกงานจบปุ๊บนะคะสถานประกอบการหรือโรงแรมเขาก็ติดต่อทาบทามให้เป็นพนักงานต่อเลย โอเคนะคะก็เรียกว่าพอเราเรียนทั้งหมดนี้นะคะตามแผนนะคะสี่ปีนี้เสร็จปุ๊บก็เรียกว่าเราจะจบรับปริญญากันแล้วเผลอแป๊บเดียวใช่ไหมคะ จริงๆค่ะสี่ปีไม่ยากเลยนะคะเผลอแป๊บเดียวก็จบกันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์จิรภาขอให้ ทุกคนนะคะตั้งใจ นะคะเอาใจช่วยทุกคนถ้ามีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับแผนการศึกษาหรือประเด็นต่างๆสามารถ สามารถ inbox มาถามได้นะคะหรือว่าติดต่อผ่านช่องทางอื่นๆนะคะที่ เราสามารถพอที่จะสื่อสารกันได้นะคะเช่น Facebook นะคะอีเมลนะคะเดี๋ยวจะให้เอาไว้ช่วงท้ายนะคะสำหรับวันนี้สู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ